สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนหลอดไฟหน้ากันนะครับหลอดไฟหน้าซูซูกิ เซเลริโอ นะครับหลอดไฟหน้าวิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับ เปิดฝากระโปรงขึ้น เสร็จแล้วก็ มาดูที่ด้านหลัง ด้านหลัง เดี๋ยวต้องมันมืดหน่อย มันมืดหน่อยนะครับด้านหลัง นี่ครับหลอดไฟหน้าอยู่ตรงนี้ ส่องไฟหน่อย นี่ครับ หลอดไฟหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับอ่าชัดแล้วเนี่ยนะครับ ตั้งไฟฉายก่อน หลอดไฟหน้าอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ก็อันดับแรกก็ถอด ปลั๊กออกปลั๊กอยู่นี่นะครับ เห็นไหมครับปลั๊กอยู่นี่ นี่คือปลั๊กข้างหลัง ดึงออกเลยครับ โยกๆหน่อยมันนาน นานมันก็จะแน่น นะครับนี่ ดึงปลั๊กออก ดึงปลั๊กออกแล้วนะครับตอนนี้นี่ถอดปลั๊กออก ถอดปลั๊กออกแล้ว ถอดปลั๊กออกเสร็จ ก็ ง่ายๆครับง่ายๆ ถอดปลั๊กออกเสร็จก็มาดู นี่ ก็มาดึง ยาง ออกนี่ครับ ง่ายๆดึงยาง อยู่ข้างหลังหลอดออกก็จะเห็น กดหลอดแล้วก็ กดนี้ลงไปนิดหนึ่ง เพื่อให้มัน เด้งออกจากตัวล็อกนะครับกดลงไป นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ มือบังพอดีเนาะ นี่ครับ อ่ะมือนี้กดก็ได้กดแล้วก็ กดแล้วก็ เอียงออกด้านข้างนิดหนึ่งมันก็จะพเยอขึ้น นี่ครับหลอดไฟก็จะออก ออกมาแล้วนะครับ นี่หลอดไฟ สำหรับการใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ การใส่ก็ง่ายๆเหมือนเดิม หลังจาก ได้หลอดไฟมาแล้ว ก็มาดูใส่ก็ ใส่เหมือนเดิม มองเห็นไหมครับ เอาด้านนี้ขึ้นเอาตัวหนังสือขึ้นข้างบน นะครับเอา ตัวหนังสือนี่ ตั้งขึ้นเอาตัว หนังสือขึ้นข้างบนแล้วก็ดันเข้าไป เข้าล็อกให้มันเข้าล็อกมันจะมีล็อกมันอยู่ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะขึ้นข้างบน ตัวขาที่ ข้างบนซ้ายขวาเนี่ยก็จะมีตัวหนึ่งที่อยู่กลางเนี่ยจะขึ้นข้างบน วางเข้าล็อกแค่นั้นเองนะครับนี่ ตัวหนังสือหันขึ้น เห็นไหมครับ พอมองเห็นไหมครับอาจจะมืดสักหน่อย นี่ตัวหนังสือหันขึ้น นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวล็อกนี่ กดเข้าไป พอตัวนี้เข้าแล้วเอาตัวล็อก กดเข้าไปเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็เอาลูกยาง ปิดเข้าไป กดเข้าไปให้ แน่นๆนี่ง่ายๆครับ เสร็จแล้วก็เอาปลั๊กหลัง นี่ปลั๊กหลังอยู่นี่ ปลั๊กหลังเสียบเข้าไปให้มันเข้าที่เดิมเสียบเข้าไปให้แน่นๆนี่ง่ายๆนะครับนี่คือการเปลี่ยนหลอดไฟหน้า ซูซูกิ เซเลริโอ นะครับก็ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อย นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายนิดเดียวครับผู้หญิงก็ทำได้ประหยัด ค่าช่างไปอีกเยอะนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนะครับ โปรดกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสวัสดีครับ